ไม่กล้าดึงค่ะไมเกรนจะขึ้นจริงๆพวกไมเกรนขึ้นน่ะเส้นประสาทในหัวมันตึงหมดแล้วหยุมหัวเล่นเนี่ยดีหยุมหยุมหยุมดึงดึงดึงขยำขยำขยำเงี้ย เคาะเคาะปุ๊บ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 เงี้ยอืมมันจะได้ไม่เป็นไมเกรนแล้วก็คอบ่าไหล่ตรงเนี้ยอย่าให้มันตึงถ้ามันตึงอ่ะไมเกรนถามหาบวกกับนอนน้อยถ้าพวกนอนน้อยอ่ะแล้วนอนหลับไม่ดีโอ้ไมเกรนถามประจำแล้วก็ปวดหัวปวดเป็นประจำกินยาเท่าไหร่ก็ไม่ดีขึ้นก็ไม่ไปแก้ต้นเหตุไง อันดับแรกไปดูคุณภาพการนอนสองไปดูเรื่องเส้นที่เลือดไปเลี้ยงศีรษะแล้วก็ดูศีรษะเราว่าตึงมากไหมถูถูขูดขูดดูย้ำย้ำดึงดึงถ้าดึงแล้วไม่เจ็บไม่อะไรถือว่าดีเนี่ยเนี่ยเนี่ยขูดไปเลยเนี่ยเอานิ้วโป้งขูดเนี่ยอ่ะเอาดึงนี้เลยดึงแรงๆเลยดึงแรงๆดึงดึงเนี่ยดึงเนี่ยถ้าไม่ป่วยมันก็ไม่เจ็บไม่เป็นอะไรแต่ถ้าเป็นแล้วโอ้โหมันจะเจ็บอย่างนี้เลย ไปลองดึงกันดูไม่กล้าดึงค่ะไมเกรนจะขึ้นจริงๆพวกไมเกรนขึ้นน่ะเส้นประสาทในหัวมันตึงหมดแล้วหยุมหัวเล่นเนี่ยดีหยุมหยุมหยุมดึงดึงดึงขยำขยำขยำเงี้ย เคาะเคาะปุ๊บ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 เงี้ยอืมมันจะได้ไม่เป็นไมเกรนแล้วก็คอบ่าไหล่ตรงเนี้ยอย่าให้มันตึงถ้ามันตึงอ่ะไมเกรนถามหาบวกกับนอนน้อยถ้าพวกนอนน้อยอ่ะแล้วนอนหลับไม่ดีโอ้ไมเกรนถามประจำแล้วก็ปวดหัวปวดเป็นประจำกินยาเท่าไหร่ก็ไม่ดีขึ้นก็ไม่ไปแก้ต้นเหตุไง อันดับแรกไปดูคุณภาพการนอนสองไปดูเรื่องเส้นที่เลือดไปเลี้ยงศีรษะแล้วก็ดูศีรษะเราว่าตึงมากไหมถูถูขูดขูดดูย้ำย้ำดึงดึงถ้าดึงแล้วไม่เจ็บไม่อะไรถือว่าดีเนี่ยเนี่ยเนี่ยขูดไปเลยเนี่ยเอานิ้วโป้งขูดเนี่ยอ่ะเอาดึงนี้เลยดึงแรงๆเลยดึงแรงๆดึงดึงเนี่ยดึงเนี่ยถ้าไม่ป่วยมันก็ไม่เจ็บไม่เป็นอะไรแต่ถ้าเป็นแล้วโอ้โหมันจะเจ็บอย่างนี้เลย ไปลองดึงกันดู